ถึงเธอทุกนาทีไม่รู้ทำไมมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอแบบนี้ แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหร่เธอจะรู้ใจฉันนี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืนข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ
ถามจริงนี่บ้านหรือรีสอร์ทอ่ะอันนี้คือบ้าน จริงทำไมจะให้โกหกของการรีสอร์ทไปแหละ เชื่อเนี่ยที่ข้างในรู้ใช่อันนู้นยังเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกูไปก่อนอันนี้คือบ้านเนทบ้านเก่าเนทใช่อยู่ตอนตั้งแต่ม.4 แล้วครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบพ่อกับแม่เนทอยู่ตายายป้าน้าอยู่นี่หมดเลยแต่เนทกับพี่ชายน้องชายอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไป วันนี้ก็
หรือพาเจมเล่นน้ำไหมเห็นมีสระว่ายน้ำ
ไม่พาได้แต่แม่สองคนสองคนเฮ้ยต้องปิดกล้องมา สนใจไหมกับพี่บ้าง
เฮ้ยนี่สวนน้ำใหญ่ด้วยเนี่ย
เนี่ย ไม่สนใจไงเนี่ยไม่สนใจพูดแล้วชวนเล่นก็ไม่ชวน
ไม่แบบเนี่ยพี่ก็ชอบซ้อมผมไงถ้าผมคิดจริงพี่ทำไงทำไงทำไง
พี่ก็คิด ไม่นี่ก็เป็นสระน้ำใช่คือไว้จัดงานได้ตรงนี้ก็แบบเป็น
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของอะไรนะครับบ้าน
ของที่บ้านนี่แหละพ่อกับแม่อยู่นี่ครับตายายคือผู้ใหญ่อยู่นี่หมดเลยแล้วเด็กก็จะอีกส่วนหนึ่งครับแต่เด็กไม่ค่อยได้มาเล่นนี้แหละเพราะว่าโตแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น
พีรภพวิลล่าครับผมคืนละ200,000นะครับ
เดี๋ยวจองที่ Agoda หรืออะไรนี่
ชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอ 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 있 잖아 너의 입술로 말을 해줘 Say yes say yes 나도 모르게 너에게 가고 있나 ทำตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหวแต่งเพลงที่เธอสักเพลง ทำตามที่บอกแล้วฝากไปผ่านเสียงเพลงนี้เองหากว่าเธอรับรักก็แค่ร้องเพลงนี้คืนฉันที แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคย รู้ว่า เมื่อไรเธอจะรู้ใจฉัน
เออนู่นเมื่อกี้เห็นสองคนนั้นเดี๋ยวไปถามว่าเขาทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวให้นิวไปสัมภาษณ์ ผม เดี๋ยวสวิตช์กล้องแล้วก็ ให้นิวไปสัมภาษณ์เจมส์กับ เนทว่าวันนี้ ไม่ต้องวันนี้ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นยุงไม่กัดเหรอ นะฮะ อ่ะให้ถือเลย
ให้ผมเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองคน
มานั่งอะไรตรงนี้เหงาๆ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ยุงไม่กัดเหรอครับ ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์เฮีย
เฮ้ยทำไมนะ พี่ซีไลฟ์แต่ทำไมนิวต้องถืออะ
ไม่ก็จะมาสัมภาษณ์ไง
ต้องมาสัมภาษณ์เป็นคู่ด้วยเหรอ ต้องมาเป็นคู่
พูดปุ๊บยุงมาปั๊บ
ต้องมาเป็นคู่
อะไรนะ
ต้องมาเป็นคู่เหรอ
ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วต้องมาเป็นคู่เหรอ
ไม่ผมเห็นตรงนั้นคนนั่งเยอะแล้ว
ก็อยากมานั่งตรงนี้
ไม่ก็เดินผ่านมาก็เล่นกันมาเรื่อยๆแล้วคุณจะ อันนี้กัน
เอา
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
เพื่อนขอดูโทรศัพท์ให้ดูสิ
พี่ครับเดี๋ยวผมค่อยสั่งนะพี่เดี๋ยวพี่ไปทำให้คนอื่นก่อนก็ได้ครับพี่ขอดูโทรศัพท์หน่อยดิครับพี่เน็ต
เฮ้ยเจมไม่เป็น
ขอดูโทรศัพท์หน่อย
ได้โทรมาอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เจมส์ว่าไม่ใช่แล้วเจมส์
ฮัลโหลพี่เนท
นี่อยู่หน้าร้านเหรอ
ใช่ครับ ใช่ร้าน
ยิมไปดูหน้าร้านหน่อยดีว่าใคร
ใช่ร้านอังโลป่ะ
ไปดูหน้า
โอเคโอเคโอเค
ไม่
ดูหน้า
ไม่ได้อยู่อังโลครับ
พี่มั่นใจว่าพี่ไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
พี่มั่นใจใช่ไหมครับพี่เนท
ยิมใครมา
แค่นี้แหละครับแค่นี้แหละ
พี่คิดว่าน้องไม่รู้เหรอครับ
ไม่เห็นใครเลย
เจขอโทษนะ เดี๋ยว
เหมือนกำลังทะเลาะกันอยู่
เราปิดร้านเนี่ย
ฮะ
ต้องเข้าไปในร้านแล้วแหละ
ก็อยากกินร้านนี้อ่ะทำไมอ่ะ ไปใครมา ก็มานั่งกินด้วยเลยเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
แม่ดิ
แม่ก็มาเลยก็ได้แบบรู้จักกันเลย
เฮ้ย นัดมาได้ไง
สวัสดีแม่พอดีเลย
ผมนี่
น้องคนนี้ใครอ่ะพี่เนท
นี่แฟนพี่
อีกคนใครอ่ะที่แสก
พี่ครับพี่ครับพี่แป๊บนึงนะพี่แป๊บ
นี่แฟนพี่ครับ
แป๊บนึง
พี่เนทบอกผมว่าอะไร พี่เนทบอกผมไม่ว่าง
เอานี่ใครเหรอครับ
ไม่ว่างผมไม่ได้ขึ้นมากินข้าวเหรอครับ
นี่น้อง เดี๋ยวก่อนน้องชื่ออะไรอะครับ น้อง
น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนัทครับ แล้วพี่ล่ะชื่ออะไร
พี่ชื่อเจมส์ครับ พี่เป็นแฟนของพี่เนทอะ
แต่วันเงิน
จะเอาไงพี่ใครไหนตอบหน่อยสิ
ไม่พี่เลือกนัดเอ้ย พี่เลือกเจมส์
นี่สรุปเอาไงเนี่ยฮะคนเนี้ย
เจ๊คำตอบมันก็ชัดอยู่แล้วนะ
พี่เลือกเจมส์ไง
พี่คำตอบแรกคำตอบแรกมันสำคัญเสมอ
อืม
ยิมดูดิ ดู
บอกแล้วคนเนี้ยบอกแล้วคนเนี้ย
เออ น่าจะเชื่อตั้งแต่แรกว่ะ ยิม
เออ
น่าจะเชื่อตั้งแต่แรกว่ะ
เอาปรึกษาตั้งแต่แรกเห็นไหม
จบแล้วอ่ะ น้อง
คนนี้ที่แบบ
น้องนัทครับ ถ้าน้องนัทอยากมีความสุขแล้วก็อยากจะ happy ก็คบต่อไปนะครับ พี่เชียร์ พอพี่ พอพี่ยิมกลับปะอยากไปกินข้าวกับยิมต่อปะ
โอเค ดีมากหิวข้าววันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เที่ยงเนี่ย
ปะ
ดีครับ
เออ
คืออันนี้คือ
มาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ครับหรือว่าไม่ทาน
เลิก อันนี้คือเลิกกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ทานครับ
ไม่เลิก
ไม่อยากกิน
ไม่ทานใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ทาน
พี่กับเน็ตจริง ๆ ก็คุยกันอยู่ แต่ยังไม่ได้คบกันครับ แค่คุยกัน2 ปีครึ่งตามที่ยิมบอก
2 ปีคืออะไรอะเจมส์
เอาแล้วเลือก
แค่คุยเหรอครับ แต่ผมว่าคบแล้วนะครับ
ใช่ครับ แค่คุยเฉยๆครับ แค่แบบ แค่คุยเฉยๆเพราะว่าแบบ ก็นั่นแหละ พี่เนทมันคำตอบแรกเว้ย
ไม่พี่แค่พูดผิดเอง พี่เป็นคนอย่างนี้เจมส์2 ปีเจมยังไม่รู้หรอพี่เป็นคนยังไง
เจ้าชู้มากคนเนี้ย ใช่ไหมเจมส์
เจมส์เลิกคบเพื่อนคนนี้ได้ไหม
ขอเปลี่ยนจากนางร้ายเป็นผู้ชมครับ ร้ายไม่ไหวจริง
คนเจมส์เลิก
ผมว่าเป็นคนดีเกินไปพี่ผมเล่น
โอเค
พี่เจ้าของร้านมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ก็คืออยากจะบอกมากครับ อยากบอกมาตั้งนานแล้วว่า คือถ้าไม่ทานก็เชิญออกนอกร้านนะครับว่าเขารอ
เออพี่ผมเห็นพี่สั่งเมื่อไหร่จะพี่จะสั่งอาหารสักทีเนี่ย ดูเมนูไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ยิมยืดให้พี่จิม นั่งยิ้มนี่ไม่พี่เจมส์